วันนี้พามาชม G max Raijin ที่เพิ่งเข้ามานะครับ งานปลาวังชายฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อนวังกะพงวังหรือว่ากุเลาวัง เป็นคันที่เข้ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ถามกันมาเยอะมาก วันนี้ต้องเอามารีวิวกันนะครับ มีด้วยกัน สาม weight นะครับ weight สี่ขีดสิบ หกสิบสอง แล้วก็ แปดสิบเจ็ด ในความยาวเดียวกันคือ เจ็ดฟุตหกครับ นี่ครับซองสวยๆแบบนี้นี่นะครับ นี่ครับ ตัวด้ามเป็นผ้าพุดเดิ้ล resist ฟูจิสวยมาก ก็จะห่อพลาสติกมานะครับ ผ้าเนี่ยคล้ายๆตัว เอ่อเป็นถักทอนะครับ ซึ่งมีความละเอียดนะครับของ ตัวด้ามที่ทำมาให้นี่นะครับ สวยมาก ตัวคัน เป็นคาร์บอน น้ำหนักเบามากนะครับ ลวดลายของเนื้อแบงค์นี่ครับ ก็จะมี โลโก้ G max Raijin นะครับ เนื้อแบงค์เนี่ยจะเคลือบเงามาเลยนะครับ นี่ครับ ตัวด้าม นะครับ สวยมาก ที่ถืออยู่เนี่ยเป็นหกฟุตเจ็ด เออเป็นเจ็ดฟุตหก L นะครับ L คือเวทสี่ขีดสิบ นี่ครับ ไกด์ฟูจิ ตัวนี้เป็นเอาคาไนด้วยขาเดี่ยว นะครับ ไกด์ขาเดี่ยวฟูจิ สวยมาก นี่ ตัว tip top นะครับ ลองใส่ให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนี่ครับ ลองใส่ดูแล้วก็จะเหลือระยะเล็กน้อยนะครับสำหรับช่วงที่ต่อกัน ความลึก น่าจะมีสัก สอง นิ้วได้นะครับ ระยะที่ต่อเข้ามาซึ่งก็ มีความลึกแน่นพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้คานมีความตึงนะครับ จะไม่ได้ดูย้วยหรือว่ายวบนะครับ ลอง เคาะดูเนี่ยนะครับ การดีดเหยื่อทำได้ดี ตัวนี้ได้เวทสี่ขีดสิบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานปลายยางหรือว่าพวกกระดี่นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก sinking shad อะไรพวกนี้นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ lipless นะครับ ตัวนี้สวยมากสำหรับตัว G max Raijin วันนี้ก็เอามารีวิวนะครับ ให้เห็นถึงความสวยงาม น่าใช้จริงๆ ในราคา สามพัน กลางๆ เท่านั้นเองสำหรับตัวคันปลาวังชายฝั่งของ Raijin นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สาม weight นะครับ สี่ขีดสิบ หกสิบสอง แปดสิบเจ็ด ในความยาว เจ็ดฟุตหก ต่อคนแบบนี้สนใจสั่งซื้อทักตีน้อยตกปลาได้เลยครับ